ตาต้า ตีตี้ ตาต้าไดโนอ่อนหวาน ตีตี้ไดโนหัวไว โตโต้ไดโนวุ่นวายสนุกสดใสผจญภัยด้วยกันตาต้าตีตี้
โตโต้
ไดโนมหัศจรรย์
ตอนหยอดกระปุก
เช้าวันนี้ตาต้าตีตี้โตโต้มาหาเพื่อนๆที่ทาวแลนด์อีกแล้ว
เจนทำอะไรอยู่หรอ
ฉันได้กระปุกใบใหม่มาจากแม่ เลยเอาเศษตังค์มาหยอดกระปุก
เก็บเงินได้เยอะแล้วสิ
ก็เอาไปฝากธนาคารหลายครั้งแล้ว
ดีจัง แบบนี้ถ้าอยากซื้ออะไรก็ไม่ต้องขอพ่อกับแม่
ใช่ แต่ฉันยังไม่เคยถอนออกมาซื้ออะไรเลย เสียดายน่ะ กว่าจะเก็บได้ต้องใช้เวลานาน
ก็พี่เจนน่ะขี้เหนียว
ไม่เหมือนเจมส์หรอก มีเท่าไหร่ก็กินหมด ไม่ยอมหยอดกระปุก
อ้าว แบบนี้ไม่ดีนะเจมส์ต้องหัดหยอดกระปุกเก็บเงินบ้าง
หรือว่าเจมไม่มีกระปุกเดี๋ยวเราหามาให้
พ่อกับแม่เคยซื้อกระปุกให้แต่ฉันขี้เกียจหยอด
แล้วอาทิตย์นี้เจมส์เหลือเงินเท่าไหร่
เหลือ25 บาทแต่ฉันตั้งใจจะเอาไปซื้อขนมน่ะ
เจมส์ควรแบ่งไปหยอดกระปุกบ้าง กินขนม10 บาท แล้วหยอด15 บาทสิ
กิน10 บาทจะอิ่มที่ไหนล่ะ
งั้นก็กิน15 บาท แล้วหยอดกระปุก10 บาท
ไม่เอาอ่ะฉันอยากซื้อให้หมด25 บาทเลย
ฉันว่าเจมหยอด10 บาทเหมือนที่เจนบอกดีกว่านะ
ก็ได้แต่พวกนายต้องเล่นเกมให้ชนะฉัน ฉันถึงจะหยอดกระปุก
ได้เกมอะไรว่ามาเลย
แข่งรถบังคับใครเข้าเส้นชัยก่อนชนะส่งตัวแทนมาเลย
ฉันขอเป็นตัวแทนแข่งกับนาย
ไปที่สนามหญ้าเลย
เจมส์เนี่ยชอบท้าแข่งนู่นแข่งนี่อยู่เรื่อย
อุ้ยตีตี้ได้รถเก่ามากอะ
เจมส์หารถเก่ามาให้ติตี้ ส่วนตัวเองใช้รถใหม่ เอาเปรียบกันชัดๆ
แต่ตาต้ามั่นใจว่าพี่ติตี้จะชนะ
ทำอะไรน่ะตีตี้รถเก่าขนาดเนี้ยปรับอะไรไปก็ไม่ช่วยหรอกอี
ก็ไม่แน่นะ
งั้นก็ ไป รถเก่าหรือจะสู้รถใหม่
เดี๋ยวก็รู้ ได้จังหวะแซงแล้ว
เฮ้ยใครจะยอมแบบนี้ต้องเบียด
คราวก่อนแข่งกันเจมเบียดแล้วก็แพ้
แต่คราวเนี้ยฉันไม่แพ้แน่นอน
เข้าทางตรงแล้วเร่งเครื่องเต็มที่
เฮ้ย เป็นไปได้ยังไง
ตีตี้ชนะ
เดี๋ยวนะ รถเก่าขนาดนี้ชนะได้ยังไง นายเล่นตุกติกหรือเปล่าติตี้
แพ้แล้วอย่ามาพานนะเจมส์รถของตีตี้ เจมส์ก็เป็นคนหามาให้
ฉันเห็นรถมันเก่าก็เลยปรับมอเตอร์ให้รอบจัดขึ้นนิดหน่อยไม่ได้ทำผิดกติกาอะไร
นึกแล้ว
เจมแพ้ก็ต้องทำตามสัญญา เอาเงินไปหยอดกระปุกเลย
ก็ได้ เอ้า หยอดลงไป
ถ้าเจมหยอดวันละ10 บาทเดือนหนึ่งจะได้เท่าไหร่รู้ไหม
วันละ10 บาทคูณ30 วัน ก็จะได้300 บาท
ใช่หยอดแบบนี้ทุกเดือนปีหนึ่งเจมส์จะมีเงินในกระปุกเท่าไหร่
เดือนละ300 บาทคูณ12 เดือน ก็จะได้ 3,600 บาทเลยเหรอ
ใช่แล้ว
ว้าว แล้วถ้าฉันแค่เอาเงิน 3,600 บาทไปซื้อขนม ต้องอิ่มจนท้องแตกแน่ๆ
ไม่ต้องเลยเจมส์ถ้ามี 3,600 บาท แม่ก็จะเอาไปฝากธนาคารให้
แล้วฉันก็ต้องเริ่มหยอดใหม่เหรอ
ใช่แล้ว คิกคิกคิก
น้องๆลองเก็บเงินที่เหลือจากโรงเรียนมาหยอดกระปุกดูนะครับไม่นานน้องๆก็จะมีเงินออมเก็บไว้ใช้จ่ายในอนาคต